นี่นะครับก็คือ เออนารูโตะร่างเซียนหกวิถีที่ผมคิดขึ้นมาเอง เป็นร่างเป็นร่างขั้นสุดยอดนะ ผมคิดขึ้นมาเอง ก็เดี๋ยวผมจะมา พูดว่าตรงไหนเป็นสีอะไร ตรงนี้ก็จะ ทั้งสองอันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นสีดำ ตรงนี้ก็เป็นสีดำ แล้วตรงขีดขีดนี่ก็เป็นสีทองนะครับ อันนี้ก็สีทองเหมือนกัน อันนี้ก็สีทอง สีทอง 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 สีทองนะครับ แล้วผ้าคลุมตรงนี้ก็เป็นสีทอง เอวก็เป็นสีเนื้อนะครับ ตรงนี้รองเท้าก็เป็นสีทอง ข้างในตรงนี้เป็นข้างในผ้าคลุมก็เลยเป็นสีดำ แล้วหน้าก็เป็นสีทองครับ แล้วลูกแก้วแสวงสัจธรรมทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสีดำ โอเค น่าจะเข้าใจกันอยู่ บาย